iMac เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์แบบ all-in-one ที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Apple Incorporated iMac เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และนับตั้งแต่นั้นมาก็มีการอัปเกรดสินค้าในตระกูล iMac ทั้งสเปค และรูปแบบของ iMac อยู่อีกหลายครั้ง โดย iMac รุ่นแรกเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นคอมพิวเตอร์แบบโปร่งแสง สีสันสดใส ที่มีหน้าจอในตัว และมีชื่อเสียงในฐานะคอมพิวเตอร์ Macintosh เครื่องแรกที่เลิกใช้ระบบ Floppy Disk iMac G3 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสาม Apple ได้เปิดตัว iMac ที่เป็นการละทิ้งการออกแบบ พี ซี แบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยโดดเด่นด้วยเปลือกอันโปร่งแสง สีสันสดใส และเป็นการออกแบบครบวงจรที่บรรจุส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์และจอภาพไว้ในเครื่องเดียวกัน และกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม iMac G3 ออกแบบโดยโจนาธาน ไอซ์